สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้นะคะจะมารีวิวสกินแคร์ให้ชมกันค่ะ เป็นเวชสำอางจากประเทศออสเตรเลียนะคะ ชื่อแบรนด์ว่า Skin Doctor ค่ะ จุดเด่นของ Skin Doctor นะคะ คือเขาเป็นเวชสำอางที่เน้นในเรื่องการแก้ปัญหาผิวอย่างเฉพาะเจาะจง คือเน้นว่าตรงจุดนะคะ จึงทำให้เห็นผลลัพธ์ได้รวดเร็ว เขาเคลมว่าภายใน เจ็ด วันนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์ใกล้เคียงกับการทำศัลยกรรมด้วย เรียกได้ว่าเคลมมาแรงชัดจัดเต็มมาก เพราะว่าเขาบอกว่าเขาใช้ส่วนผสมที่ไม่ได้บำรุงผิวเราให้ดูดีขึ้นแค่ภายนอกอะค่ะ แต่มีส่วนผสมที่เข้าไปดูแลผิวเราได้ถึงระดับเซลล์ผิว เมื่อเซลล์ผิวด้านในเกิดการเปลี่ยนแปลงจึงทำให้เห็นว่าผลลัพธ์เนี่ยชัดเจนได้อย่างรวดเร็วนะคะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ของ Skin Doctor มีวางจำหน่ายกว่า ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกจึงไว้ใจได้ว่าเขาสามารถผ่านมาตรฐานหลาย ๆ ประเทศเนี่ยจึงมีความปลอดภัยจึงกล้าที่จะลองใช้ เพราะว่าตัวที่เขาส่งมาให้ลองใช้เนี่ยเป็นครั้งแรกของเราเลยกับการลองใช้ครีมที่มีสารสกัดจากพิษผึ้งหรือว่า Bee Venom อะค่ะ คือใส่ได้ยินเจ้าตัว Bee Venom มามาหลายแบรนด์แล้ว แต่ว่ายังรู้สึกว่าแบบ ฟังแล้วมันดูแบบพิษผึ้งอะ <laughs> ยังไม่กล้าลองนะคะ แต่ว่าพอของ Skin Doctor เขาส่งมาแล้วได้อ่านแบบพื้นของแบรนด์เขาว่ามีประวัติความเป็นมาอย่างไรเลยรู้สึกว่าโอเคจะลองใช้ตัวนี้ดู แล้วก็ลองใช้มาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะมาเล่าผลลัพธ์ให้ฟังกัน จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างไปชมเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ทรายทดลองใช้นะคะ ชื่อว่า Skin Doctor Beetox ค่ะ จัดอยู่ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ลดเลือนริ้วรอยนะคะ ช่วยให้ผิวของเราดูอิ่มเอิบอิ่มฟู แล้วก็ยกกระชับขึ้น ด้วยการเพิ่มคอลลาเจนให้ผิวเนี่ย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเวลาแค่ เจ็ด วันนะคะ เขาจึงเคลมมาว่าเหมือนกับการทำศัลยกรรมหรือการไปฉีดโบท็อกซ์นั่นเองค่ะส่วนผสมหลักของ Beetox นะคะ ก็คือตัวพิษผึ้งหรือว่า Bee Venom นะคะ ถ้ามองในวงการการแพทย์เนี่ยพิษผึ้งมีใช้มานานแล้วนะคะ ใช้รักษาอาการพวกเจ็บข้อโรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าปัจจุบันไซเห็นว่ามีการวิจัยที่จะรักษาโรค เอช ไอ วี ด้วยนะคะ ดังนั้นมันจึงเป็นส่วนผสมที่แบบมีการทดลองและวิจัยมาตลอดเรื่อยๆค่ะ แต่สำหรับในวงการสกินแคร์นะคะไซว่าเรามาเห็นชัดๆก็สักแบบสามสิบ ปีให้หลังนี้เนาะที่จะเห็นว่าเป็นส่วนผสมอยู่ในสกินแคร์นะคะ ซึ่งเวลานำมาใช้ในสกินแคร์ค่ะจะต้องใช้ในปริมาณความเข้มข้นที่ต่ำมากๆ แล้วก็ต้องเป็นสารสกัดที่บริสุทธิ์มากๆ ไม่ใช่แบบอยากหน้าเด้งแล้วเอาเหล็กในผึ้งทิ่มหน้าอย่างนี้ไม่ได้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวพิษผึ้งหรือว่า Bee Venom เนี่ยค่ะ เวลาสกัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของโปรตีนเชิงซ้อนหรือว่าเพปไทด์นะคะ ที่ชื่อว่า The Compound Melittin ค่ะ ตัวนี้เวลาที่ทาลงไปบนผิวเราอะค่ะ มันจะทำหน้าที่ในการส่งสัญญาณประจุไฟฟ้านะคะ เข้าไปกระตุ้นผิวเราให้ส่งสัญญาณไปว่าตอนนี้ผิวถูกทำร้ายแล้ว มันจะเหมือนแบบผิวโดนผึ้งต่อยเบาๆอะค่ะ แค่เบาๆนะ อย่างที่บอกว่าใช้ความเข้มข้นน้อยมากๆนะคะ และเมื่อผิวรู้สึกว่าผิวโดนทำร้ายโดนกระตุ้นด้วยการต่อยเบาๆแบบนี้ ผิวเราจึงต่อต้านออกมาด้วยการสร้างคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งคอลลาเจนและอิลาสตินเนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วว่ามันคือโครงสร้างของผิวหนังของเราที่จะทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ผิวเราก็เหมือนฟองน้ำค่ะ ถ้าโครงสร้างข้างในดีมันก็จะแบบยุบตัวแล้วเด้งคืนได้นึกออกไหมแต่ถ้าคอลลาเจนอิลาสตินน้อยกดแล้วยุบยุบคาเลย อันนั้นก็จะเป็นริ้วรอยนะคะ ดังนั้นเมื่อไปกระตุ้นให้เกิดการสร้างคอลลาเจนและอิลาสตินเพิ่มขึ้นเนี่ยผิวจึงมีความยืดหยุ่นดีขึ้น พวกริ้วรอยเนี่ยจึงลดเลือนลงนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราคงความชุ่มชื่นได้ยาวนานขึ้นด้วยค่ะ นอกจากเมลิตินที่เป็นเปปไทด์จากตัวพิษผึ้งแล้วนะคะ เขายังมีการใส่พวกโปรตีนอะมิโนแล้วก็เอนไซม์จำเป็นต่างๆลงมาในส่วนผสมด้วยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นไตลาเจนนะคะ หรือว่าเป็นนวัตกรรมโปรตีนเพปไทด์ที่ส่วนผสมแต่ละอย่างเนี่ยจะช่วยเสริมประสิทธิภาพกันในการช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเราสร้างคอลลาเจนได้เองนะคะ ซึ่งร่างกายเราปกติเนี่ยเราสร้างคอลลาเจนเองอยู่แล้ว แต่เมื่อเราอายุมากขึ้น การสร้างคอลลาเจนก็จะน้อยลงไปตามวัยนะคะ ส่วนผสมเหล่านี้เลยเข้าไปกระตุ้นให้เซลล์ผิวเราอะค่ะสามารถทำงานได้เป็นปกติเหมือนตอนที่เรายังเป็นวัยรุ่นกันอยู่นั่นเองนะคะ เมื่อผิวสร้างคอลลาเจนได้เองเนี่ยมันจึงเป็นการสร้างความแข็งแรงของชั้นผิวจากข้างในอะค่ะ และส่วนผสมที่ยกมาเป็นจุดขายอีกหนึ่งอย่างก็คือตัวมานูก้าฮันนี่หรือว่าน้ำผึ้งที่ได้จากเกสรดอกมานูก้านะคะ อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งที่เราได้ยินบ่อยเนาะเขาเป็นน้ำผึ้งที่ได้รับการวิจัยหลายๆอย่างแล้วว่ามีวิตามินเกลือแร่แร่ธาตุที่จำเป็นต่อผิวมากมายนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวนะคะทำให้ผิวเราดูเป็นเซลล์ผิวใหม่ตลอดเวลาผิวจึงดูอ่อนเยาว์นะคะ รวมถึงก็ช่วยเสริมประสิทธิภาพในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยเช่นกัน แล้วก็มีคุณสมบัติในการต้านอาการอักเสบด้วยค่ะ ส่วนผสมอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นพวกกลีเซอรีนไกลคอลที่ช่วยเติมความชุ่มชื่นให้ผิวเรานะคะสำหรับ Beetox ตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์ที่จะทำให้ผิวเราแห้งหรือว่าระคายเคืองอย่างพวกแอลกอฮอล์หรือว่าแอลกอฮอล์ denat นะคะ แต่หลายคนจะสับสนนิดนึงอย่างอันเนี้ยอ่านไปจะเจอว่ามีตัว cetearyl alcohol นะคะ ตัวนี้จัดอยู่ในกลุ่มของ fatty acid เป็นตัวทำละลายนะคะ ไม่ได้ทำให้ผิวเราระคายเคืองแต่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวเราด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของพาราเบนนะคะ แต่ว่ามีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ ดังนั้นใครที่ผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายจะแนะนำว่าให้ทำ patch test ไว้ก่อนนะคะ ก็คือทำการป้ายไว้นะคะ แล้วก็ทิ้งไว้สัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จุดที่ test ก็จะเป็นเนี่ยค่ะ หลังใบหูต้นคอประมาณนี้นะคะ เพราะว่าผิวตรงเนี้ยจะบอบบางใกล้เคียงกับผิวหน้าของเราค่ะ แล้วก็สำหรับ Beetox ตัวนี้นะคะ ใครที่เคยมีอาการว่าแพ้พิษผึ้งไม่ควรใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ มาดูลักษณะเนื้อครีมกันนะคะ เปิดฝาด้านนอกออกจะพบว่ามีฝาพลาสติกซ้อนสองชั้นด้านในให้แบบนี้นะคะ ลักษณะเนื้อครีมค่ะ จะเห็นว่าเป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ส่วนตัวถ้าเรามองว่าครีมกระปุกแบบนี้เนื้อมันต้องข้นๆใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเทให้ดูนะคะว่าลักษณะเนื้อเขาจะมีความเหลวเหมือนเนื้อโลชั่น คือถ้าเราเอียงกระปุกเนี่ยเนื้อครีมสามารถไหลออกมาได้เลยแบบนี้นะคะ ซึ่งใครซื้อไปทีแรกไม่ต้องตกใจ อันนี้คือ texture ครีมปกติของเขานะคะ คือตอนแรกอะไซเห็นเนื้อมันเหลวไซก็แบบเฮ้ยไซเอาไปวางตากแดดหรืออะไรหรือเปล่า ก็เลยสอบถามกลับไปทางแบรนด์นะคะ เขาบอกอันนี้เป็นเนื้อปกติของเขานะคะ ลองปาดลงไปบนผิวดูค่ะ จะเห็นว่าเนื้อลื่นปรืดนะคะ เกลี่ยได้ง่ายแล้วก็ซึมผิวได้ค่อนข้างไวเลย ส่วนตัวไซมองว่าเนื้อของเขาเป็นแบบเนื้อโลชั่นมากกว่านะคะ ลักษณะเนื้อที่มีความเหลวอะค่ะ มันจะเกลี่ยง่ายซึมผิวได้ง่ายนะคะ สามารถใช้ได้กับทุกผิวไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันหรือว่าผิวผสมนะคะ แต่ว่าไซว่าพอเนื้อมันเหลวแบบนี้มาในรูปแบบกระปุกอะเวลาหยิบใช้มันอาจจะยากนิดนึง ถ้ามาในรูปแบบขวดปั๊มไซว่าน่าจะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกลิ่น บอกเลยว่าส่วนตัวอินกับกลิ่นนี้ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นแบบเหมือนนมผสมน้ำผึ้งนะคะ เพราะว่าส่วนตัวชอบกินน้ำผึ้งอยู่แล้ว เวลาที่แบบมันอยู่ในสกินแคร์ คือปกติเนี่ยไซจะไม่ค่อยใช้สกินแคร์มีน้ำหอม แต่ถ้าเป็นน้ำหอมในกลิ่นสไตล์ที่เราชอบ มันก็จะทำให้รู้สึกว่าแบบผ่อนคลายตอนที่ทาได้มากขึ้นนะคะ การทาบนใบหน้านะคะทรายจะป้ายเนื้อครีมลงกลางฝ่ามือนะคะ warm กระจายครีมให้ทั่วแล้วจากนั้นลงที่แก้มก่อนนะคะ จะไม่ทำการแต้ม ห้า จุด เพราะว่าการแต้ม ห้า จุดเนี่ย สาม จุดไปอยู่ T-zone จะทำให้หน้าเยิ้มง่ายระหว่างวันนะคะ ดังนั้นจึงแนะนำว่าให้ลงบริเวณผิวแห้งก่อนก็คือตรงแก้มนะคะ จากนั้นเนื้อครีมที่เหลือเนี่ยจึงปาดลงบริเวณ T-zone ก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยชุ่มชื่นดีโดยที่ไม่มันเยิ้มง่าย และอีกหนึ่งจุดที่ห้ามลืมลงเลยก็คือบริเวณลำคอนะคะ เพราะเป็นจุดที่ผิวแห้งง่าย แล้วก็เป็นจุดที่เกิดริ้วรอยได้ไวเช่นเดียวกันค่ะสำหรับขั้นตอนการใช้นะคะ Beetox เนี่ยจะอยู่ในขั้นตอนการเป็น มอยเจอไรเซอร์ นะคะ ก็คือเราลงบำรุงผิวไม่ว่าจะเป็นโทนเนอร์ เอเซนส์ เซรั่มไปก่อน แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนการลงกันแดดค่ะ หลังจากทา Beetox ลงไปบนผิวนะคะ จะเห็นว่าผิวจะดูมีความชุ่มชื่นมากขึ้นนะคะ ลูบลงไป texture ผิวจะมีความนุ่มเด้งมากขึ้น แล้วก็ผิวที่ได้นะคะ จะดูมีลักษณะของ feel ของฟิล์มบางๆเคลือบผิวอยู่อะค่ะ ให้ผิวดูมีความ dewy ฉ่ำน้ำนะคะ ซึ่งสำหรับผิวแห้งแบบทรายเนี่ย ส่วนตัวจะชอบ feel นี้เพราะว่ามันทำให้เราเกลี่ยกันแดดแล้วก็แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่สำหรับคนผิวมันหรือว่าผิวผสมทรายแนะนำว่าลดปริมาณการใช้ลงนิดนึงก็จะทำให้หน้าไม่มันง่ายระหว่างวันค่ะ ขอมาเล่าความรู้สึกตอนที่แบบครีมสัมผัสผิวให้ฟังกันนิดนึงนะคะ ถือว่าเป็นการแชร์ประสบการณ์นะ คือตอนแรกจะได้ยินว่ามีส่วนผสมของพิษผึ้ง มันจะทำให้ผิวรู้สึกเหมือนโดนต่อยเบาๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็แอบมโนแล้วไงว่าตอนทาเนี่ยจะรู้สึกอะไรไหมนะคะ ซึ่งส่วนตัวผิวทรายเนี่ยรู้สึกนิดนึงนะ ก็คือตอนที่ทาลงไปอะค่ะ มันจะเหมือนว่ารู้สึกเย็นวาบลงไปบนผิวทั้งๆที่ปกติเนี่ยทรายไม่เคยเอาสกินแคร์แช่ตู้เย็นอยู่แล้ว แต่มันเป็น feel แบบเย็นวาบด้วยลักษณะของเนื้อของเขาเองอะค่ะ แต่ว่าก็ลองใช้ต่อเนื่องมาเดือนหนึ่งแล้ว อาการนั้นมันก็ยังรู้สึกทุกครั้งที่ทา มันจะเย็นอยู่สักประมาณแบบ ห้า นาทีประมาณเนี้ย รู้สึกว่าวาบเบาๆบนผิวอะค่ะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีอาการแพ้หรือว่าระคายเคืองแต่อย่างใด จะเห็นว่าเนี่ยค่ะ ใช้หมดไปเกินครึ่งกระปุกแล้วนะคะ ก็คือเลยคิดว่ามันอาจจะเป็นอาการปกติ หรือว่าเป็นอาการที่ผิวแต่ละคนตอบสนองออกมาเหมือนหรือไม่เหมือนกันนะคะ ก็อันนี้มาแชร์ให้ฟัง ใครรู้สึกยังไงก็แชร์กลับให้ฟังกันนิดนึงนะคะในเรื่องของผลลัพธ์นะคะ มาสรุปให้ฟังกันหลังจากที่ใช้ต่อเนื่องมาประมาณสักเดือนเดือนกว่าได้แล้ว เพราะตอนนี้ครีมเหลือไม่ถึงครึ่งกระปุกแล้วนะคะ คือทรายเนี่ยบอกตลอดว่าทรายเป็นผิวแห้ง แต่ว่าเป็นคนดูแลตัวเองมาตลอด ไม่มีวันไหนที่ไม่ทาครีมนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการใช้สกินแคร์ของทรายมันไม่มีทางแบบหน้ามือหลังมืออย่างนี้อยู่แล้วอะค่ะ ดังนั้นที่เขาเคลมว่าเห็นผล เจ็ด วันทรายอาจจะตอบตรงเนี้ยได้ไม่ชัดเจนมากนักนะคะ แต่ด้วยความที่เราผิวแห้งทรายจะตอบให้ได้ว่าตัวเนี้ยเติมความชุ่มชื่นได้ดี หลังใช้จะรู้สึกว่าแบบผิวมันมีความอิ่มฟูขึ้นอะแล้วเมื่อไหร่ที่ผิวชุ่มชื่นดีอะค่ะ ปัญหาพวกรูขุมขนอย่างเงี้ยจะเล็กลงนะคะ ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทรายเดินทางต่างประเทศติดกันประมาณสองทริปพอดี แล้วก็เลยพกตัวเนี้ยไปลองใช้อะค่ะ คือช่วงเดินทางเราจะรู้เนาะว่าเราพักผ่อนน้อย นั่งเครื่องบินผิวมันจะแห้งง่ายนะคะ คือช่วงที่ไปเที่ยวไม่มีปัญหาอะไรแบบนี้เลยนะคะ ก็คือผิวชุ่มชื่นดีแต่งหน้าติดทนดี ดังนั้น ในเรื่องของการที่เขาจะช่วยให้ผิวของเราอิ่มฟูเติมความชุ่มชื่น ก็ผิวแห้งตอบให้ได้ว่าตัวเนี้ยสำหรับทรายคือโอเคมากนะคะ โดยรวมนะคะแสดงว่า Beetox จะเหมาะกับคนที่ต้องการฟื้นฟูผิวในเวลาอันสั้นนะคะ เพราะตามคำเคลมของเขาคือช่วยให้ผิวเนี่ยดูอิ่มฟูขึ้นใน เจ็ด วันเนาะ ก็คือจะช่วยสำหรับคนที่แบบพักผ่อนน้อยเดินทางบ่อยช่วงนี้รู้สึกว่าผิวดูอ่อนล้านะคะ หรือว่าคนที่กำลังกังวลว่าตอนนี้เริ่มมีริ้วรอยมารบกวนจิตใจแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเป็นริ้วรอยที่เป็นแบบเป็นร่องลึกลงไปแล้วตามวัยหรือว่าเกิดเพราะพฤติกรรมต่างๆ อาจจะต้องใช้เทคนิคทางการแพทย์เนี่ยร่วมด้วยนะคะสำหรับราคาและสถานที่ซื้อนะคะ ก่อนจบบอกไปทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ เขามีไซส์เดียว ห้าสิบมิลลิลิตร จะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะคะ ราคาจะสูงนิดนึงเพราะว่าอยู่ในกลุ่มของเวชสำอางที่นำเข้าเนาะ ตัวนี้นำเข้าจากออสเตรเลียนะคะสำหรับสถานที่ซื้อมีขายตาม Watsons Boots แล้วก็ร้านยาในห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะ น่าจะได้ทำความรู้จักกับเวชสำอางดีๆอีกหนึ่งแบรนด์ แล้วก็ได้เทคนิคในเรื่องของการทาสกินแคร์กันไปนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย